อันไหนคือดีม
ชุดชุดสีครับรอ
อ๋อรอชุดสีของดีมมาแต่ตอนนี้เอาของเวฟมาใส่อยู่
ครับ ครับ
อ๋อชุดหน้าก็เป็นของเวฟ
ครับ แต่บางคนเป็นของร้อยยี่ห้าครับ
ให้ลูกผสมมา หำยังเล็ก ขับ คันเล็ก ไปก่อนเย็ดเค
ไอ้สายรัดทั้งคันครับ
ใส่ละทั้งคัน
เกือบทั้งคันครับ
<laughs> ช่างจะถามไหมว่า ทำแปลกๆช่างถามไหม
ช่างตามไหมครับเองบ้าไหม
<laughs> ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีเกมดีๆ มานำเสนอนะครับสำหรับสายหมุนสปินนะครับ เกม Buffalo Win นะครับ เกมเล่นง่าย แตกไวได้จริงนะครับ Buffalo Win นะครับนี่ใครอยากเล่นนะครับ แอดไปเลยแอดแปดแปดแปด ยู พี เอส อย่าลืมนะครับแอดแปดแปดแปด ยู พี เอส นะครับ มีบริการฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีปัญหาสอบถามแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันนะครับ อย่าลืมนะครับ บอกว่ามาจากช่อง GOT-JI Racing นะครับ ฝาก ห้าร้อย ฟรี หนึ่งร้อย นะครับ อย่าลืมด้านล่างเลยแอดแปดแปดแปด ยู พี เอส นะครับ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันต่อเลยไป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับช่อง GOT-JI Racing อีกเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่เก่า ที่เดิมนะครับ รีวิว หนึ่งร้อยสิบ ไปเมื่อกี้นะฮะก็ มามีอีกหนึ่งคันนะครับผมก็เป็นอีก บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดอะผมก็ชอบแล้วกันนี่นะ แบบแม่งอย่างอย่างจ้าบอะ เคยเห็นแต่ในช่องพี่อะไรนะพี่เอสโมโต้ไทยแลนด์นะครับ ก็จะมีแบบอะไรล่ะ อยู่ทางใต้ก็จะมีแบบ ร้อยสิบ สวมเครื่องยังไงเครื่องเทน่าเครื่องแดดบ้าง ก็รถแดดใส่เครื่องเวฟเออก็จะมีประมาณนี้นะฮะแล้วทีนี้ เรามาเจอคันนี้ครับ แบบว่าที่เด็ดเด็ดจริง <laughs> นี่นะฮะ เวฟครับเวฟสองจังหวะนะครับผม นี่ยังไงล่ะ ร้อยสิบสองจังหวะเอสเค ไม่ใช่ Honda นะครับ แต่เป็นซูซูกินะครับผม เดี๋ยวเราจะ มาให้เจอเจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถนี่โคตรจ้าบเลยอ่ะเจ้าของรถเจ้าของรถใส่ ใส่ด้วยเออจะได้เท่ๆ เออ นั่นแหละแจ๋ว อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องวาครับ
น้องวา
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุสิบสองครับ
สิบสอง
ครับ
ไอ้ตัวเล็ก <laughs> โคตรแจ๋วเลยทำเองไหมนี่รถนี่
ทำเองครับ
ทำเองหมดเลย
ครับ
สีก็ทำเอง
ครับ
เฮ้ยใช่บ่ ครับ
ไม่แต่สีนี้ช่างทำให้ครับแต่สีล้อซื้อมาครับ
สีล้อซื้อมา
ครับ
ตัวไหนโอ้ตัวนี้พวกนี้ก็ทำเองหมดเลยใช่ไหม
ตัวนี้ ซื้อต่อมามือสองครับแต่
โอ้ซื้อต่อมือสอง
ลอก เฟรมเฟรมของดีมครับ
ฟิล์มฟิล์มอะไรนะ
ของดีมซุปเปอร์คัพ
เวฟ
ดีม
อะไรดีม อันไหนคือดีม
ชุดชุดสีครับรอ
อ๋อรอชุดสีของดีมมาแต่ตอนนี้เอาของเวฟมาใส่อยู่
ครับ ครับ
อ๋อชุดหน้าก็เป็นของเวฟ
ครับ แต่บางคนเป็นของร้อยยี่สิบห้าครับ
ให้ลูกผสมมา อ่าน้องวาน้องวานะครับอายุสิบสองปีนะครับเฮ้ย แบบว่า ยังไงล่ะไอเดียน้องแม่งโคตรเจ๋งว่ะ ดูครับเพื่อนๆดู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  แม่งเอาเรื่องเลย แม่งโก้อ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะฮะเนี่ยดูดิดูดิ หำยังเล็ก ขับ คันเล็ก ไปก่อนเย็ดเค อ่ะมาให้น้องวาบอกหน่อยว่า คันนี้ชื่อรุ่นว่า
อาร์ ซี ร้อยครับ
อาร์ ซี ร้อยนะครับผมเป็นของ Suzuki ใช่ไหม
ครับ
อาร์ ซี ร้อย Suzuki ก็สองจังหวะ
ครับ
เออว่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆรถนะฮะ นั่นแน่ ของเวฟไหมนี่
ครับตัวนี้แปลงเอาครับ
ไอ้สายแปลงไงโคตรชอบ
ไอ้สายรัดทั้งคันครับ
สายรัดทั้งคัน
เกือบทั้งคันครับ
<laughs> ตัวนี้เราเราไม่เน้นน็อตไม่เน้นน็อตทองแต่เราเน้นสายรัดใช่ไหม
ครับ
ไอ้แม่ง เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ โอ้ท่อท่อท่อดูท่อซะก่อนนะฮะ
อันนี้ท่อท่อผาเงียบครับแต่ท่อดังอยู่บ้าน ท่อ ที เอส เค
<laughs> ท่อพังเงียบ
ช่วงนี้เงียบ
ไอ้ยังเท่ว่ะ
ช่วงนี้จ่ายเยอะ
นี่ ยอดดูดูดูนะฮะดูดูเดี๋ยวเราจะมาให้น้องไล่ตั้งแต่ชุดหน้านะครับว่า มันเป็นเดิมไหมแล้วก็จะมา ชุดกลางแล้วก็ชุดหลังนะครับ เครื่องไม่แน่ อาจจะเป็น ลูกโตก็ได้น้องๆเนาะ เอามาที่ชุดหน้าครับ
ชุดหน้าก็จะเป็นดุมของดีมซูเปอร์คัพครับ
ครับผม
เจาะ แล้วก็จะเป็นฝาดำอันนี้ปาดเองครับพี่ที่บ้านทำให้
ครับ อ๋อทำเองเลย
ครับ
เฮ้ยสุดยอด
ก็จะเป็นขอบ ของ อะไรไม่รู้ครับที่รู้หนึ่งจุดสองเดลใช่ครับ
เดียว อ่าเดียวหนึ่งจุดสอง
หน้าหลังเลยครับหนึ่ง
หน้าหลังตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นี่ล้อสี
หน้าหลังก็แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบเอาเขาเขาขายเขาขายเป็นสีนี้เลยใช่ไหม
ไม่ครับแต่ถ้าเขาไม่ขายแยกสีครับเพราะลูกค้าประจำเขาเลยขายให้ครับ
อ๋อลูกค้าประจำเหยียดเค
ครับ
เอาเรื่องอยู่ไหนครับร้านอยู่ไหนนี่ร้านซื้อมานี่พี่อยากได้เหมือนกันวะ
อันนี้ร้าน อยู่นี่นะอยู่ ราศีเราเนี่ยครับ
อ๋อราศี
ครับ
อ๋อเออพี่พี่ก็หาอยู่นะสีนี้นะ
แต่ งบน้อยก็ซื้อสีมาพ่นเอาก็ได้ครับ
เออไม่ พี่ว่าเองน่ะสุดแล้วนี่ แบบว่าซื้อล้อนี่
ยังไม่ได้ล้าง
เอ้ย
พอดีพี่ทักไป
สวยอยู่เนี่ย
ครับ
แบบว่า ถ้า
อันนี้เขาพ่นหนาครับ
หื
จะออกสวยๆหน่อย
พี่ว่ามัน ถ้าทำมาจากของมันเลยมันสีจะสวยนะแล้วก็จะทนกว่าเราทำเองนะ
ใช่ครับ
อ่านะครับผม
เพราะถ้าเราทำเองมันจะลอกครับ
ใช่ใช่ทำไม่ดีมันจะลอกนะครับ
ครับ
นี่แล้วก็จะมีมือลิงนะครับ
มือลิงครับ ตัวนี้ซื้อมาสี่สิบบาทครับซื้อต่อเพื่อน
ถือต่อเพื่อน
ใช่ครับ
แล้วก็จะมี
แกนครับแกนต่อ
แกนครับผม
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท
ครับ แล้วก็จะมีโชคครับ
ครับผม
โชคกึ่งของเว็บร้อยสิบของดาวสว่างนี่
อ๋อดาวสว่างใช่ใช่ร้านนี้ไหมที่ไปซื้อล้อ
ครับ ไม่ไม่ครับตัวนี้สั่งมาครับ
คนละร้านปะ อ๋อสั่งมา
ครับ ก็จะ
ตัวนี้นะตัวนี้ไฟอะไร
ไฟไฟครับเชงเขาใช้กันครับเขารู้กัน
อ๋อเชงเขารู้กันนะฮะ <laughs> ชอบชอบชอบอ่านะฮะเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท
ครับ
ก็จะมีตามร้าน
ทั่วไปครับยี่สิบ
ทั่วไปร้านยี่สิบใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแล้วนี่นะเปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่กดเลย
เออนี่ อ่า นะครับเออนี่นะครับผมสำหรับใครที่ถามหานะครับว่า ตอนพี่ก๊อตไปรีวิวรถท่อส้มนะครับมีคนถามหาว่ามันเป็นไฟติดโชคเป็นไฟของอะไรนะครับก็ไปดูได้ที่ร้านขายของทั่วไปร้านยี่สิบบาทนะครับเออก็อาจจะมี
ใช่แต่ตัวนี้คืองบน้อยครับแต่ถ้าว่าของเชงจริงๆจะสามร้อยกว่าบาทครับสามร้อยมีสายชาร์จ
สองร้อยกว่าบาทแต่เป็นยาวใช่ไหม
ครับ
อ๋อมันจะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ
ก็
ได้การได้การ
ยาง
ครับผม
สี่ห้าเก้าสิบครับ
ยางของอะไรครับนี่
ของ
ยางตาทั่วไป
ครับตลาดทั่วไป
ไอ้เเคยางโก้ว่ะเฮ้ยอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทำเองไหมนี่
บางคนก็ทำเองครับ
ทำเอง
ใช่อันนี้ว่าจะเจาะยังไม่ได้เจาะแต่ปาดตรงนี้ไปก่อน
อ๋อปาดไว้ก่อน
ครับ
เจาะทำไงเนี่ยทำเองเจาะยังไง
เจาะก็ใช้มันจะเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรแหละ
หัวใช่ไหม
ใช่มันเป็นหัวของมันครับเจาะง่าย
อ๋อ
แต่ตัวนี้เจาะแล้วมันไม่สวยก็เลยติดไว้
อ๋อปิดไว้
ใช่
<laughs> เจาะพลาดใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ก็ทะลุแล้วมันกด
อ๋อ ไอ้สุดยอดเลยไอเด็กคนนี้ว่ะ เอ้ยอย่างสุด
อันนี้ก็ น็อตสนิม
น็อตสนิม ตัวนี้ ไม่เน้นน็อตทอง
ใช่
ไม่เน้นน็อตพอดไม่เน้นน็อตไททีนะครับแต่เราเน้น สายรัด
ใช่ครับ
สายรัดทั้งคันนะครับผม
นี่ก็สายรัด
นี่ก็สายรัดนะครับสายรัดเยอะ ตัวนี้ก็เป็นของร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ของร้อยสิบไอครับ
ร้อยสิบ ซื้อมาใส่เอง
ไม่ครับช่างทำให้ครับตัวนี้แปลง
ช่างทำให้
ครับ
ช่างจะถามไหมว่า ทำแปลกๆช่างถามไหม
ช่างตามไหมครับเองบ้าไหม
<laughs> เอ็งบ้าไหมคำนี้บ่
ครับ
อ่ามันที่ที่ชุดบนชุดบนนี่
ชุดบองก็จะเป็นประกับครับประกับแต่ง
ครับ
ทั่วไปครับ
ฮะ
มือเบรกก็ ชุบเลดครับ
ครับผมชุบเลด
ครับ
อ๋อตัวนี้เท่าไหร่ครับกี่บาทจำได้ไหม
สองร้อยแปดสิบครับตัวนี้
สองร้อยแปดสิบเฮ้ยแต่งไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นของเดิมนะ
ครับเดิมเดิม
ก็
เทป
ติดไว้
นี่ไม่มีน็อตครับชุดกราฟนี้ไม่มีน็อตเลย
แล็กซีน โอ้ไม่มีน็อต
ใช่มีแค่สายแล้ว
<laughs> สายรัดอย่างเดียวเลยนะครับ มามาที่ฝั่งนี้นะฮะ อ่าดูดูนะครับไม่เดิมนะครับคาบูไม่เดิมนะอาคาบูอะไร
คาบู คาบูเดสครับแต่ ถ้าจะใช้วิ่งต้องเป็นเคเหลี่ยมครับปากสามสิบสี่มิล
นี่ นี่
ตัวนี้ใช้ไว้ดันรูครับ
อืม เอ้ยเจาะลึกนะครับเจาะลึกไอ้หนุ่มคนนี้ ตัวนี้ ซื้อมาเท่าไหร่
ตัวนี้ของเทียมครับสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบสามร้อยแปดสิบก็พอใช้เนาะ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปเอาแท้
ก็ใช้ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เครื่องเดิมไหม
ไม่
เครื่องไม่เดิม
ครับ
เฮ้ยมีหมวกว่ะ นี่แหละยางรัดนี้มันสูตรอะไร
อันนี้ ตอนนั้นทำคลัตช์คลัตช์ใหม่ๆเลยแล้วที่เกี่ยวสปริงมันหักมันหลุดมันติดอยู่กับแข้ง
ครับ อ๋อ ครับ
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแข้งก็เลยนี่
ตอนนี้พวกอันนี้ทำทำเองมาหรือให้ช่าง
ช่างครับนี่ถลอก
อ๋อพวกเครื่องข้างในก็ให้ช่างทำให้
ครับ
เฮ้ย ได้การวะ นี่พวกตัวเหรอทำไมคอมันใหญ่จังเลย
ท่อนี้ ผมทำให้มันสูบได้ครับ ท่อท่อแข็งอยู่บ้านแต่ตัวนี้เอาท่อ
อ๋อ
เงียบๆมาขี่ครับ
อ๋อ <laughs> ชอบชอบ บอกเลย คลิปนี้ใช้คำว่าชอบเปลืองมากนะครับ แบบว่า น้องน่ารักด้วยแล้วก็ แบบว่า ทำรถในสไตล์ตัวเองด้วยนะครับไม่เหมือนใครด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นท่อของมันเองเลยเปล่า
ของมันเองครับท่อเดิมเดิมโรงงานเอามาผ่าครับตัวนี้
ท่อของมันเอง บ่ อ๋อผ่าผ่าเอง
ครับ
ผ่าเองเลย
ครับ
เฮ้ยทำไงวะตัดตรงนี้
และ ใช่ตัดตัดแล้วก็ย่นเข้ามาอีกครับ
ย่นเชื่อมเองไหมนี่
ไม่ครับ
อ๋อนึกว่าเชื่อมเอง เกือบสุดแล้วเกือบสุดแล้ว อ่ะนี่สวิงอาร์ม
สวยงามเจาะครับ
ครับ
ของพี่ไอครับ
ของพี่ไอ
ครับ พอดีว่า พี่พี่พี่เขาซื้อมาครับผมก็เลยเปลี่ยน
อ๋อ
ก็ตัดตรงนี้
ตัดอีกแล้วครั้งเมื่อกี้ก็ตัด
ตัด
ตัดคานออกแล้วก็มาตัด
ก็ ตัดตรงนี้ครับแล้วก็ต้องได้เจียข้างในนี้นิดหนึ่งครับเพราะว่ามันติด
อ๋อติดล้อโอ้ตัวนี้ล้อมันฝังไปในโครงนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อความย่นเข้ามาใช่ไหม
ครับ
อ๋อพวกนี้ก็ตัดทิ้งเลยบางคน
ครับ
เฮ้ย แล้วก็จะมีนี่ชุดร้อยสิบนะครับ เอามาใส่
ครับ
รัด รัดคือ ยุ่มเข้าหากันเลยใช่ไหม
ครับเนี่ย มัน
ตัวนี้ก็ซื้อมือสองมานะครับตัวนี้เป็นของ
ครับ ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบ
ก็แปลงใส่เอาครับ
โอ้ เอนะครับผมก็สไตล์ใครความชอบใครความชอบมันนะฮะ ก็มันไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมก็สวยๆดี
ครับ
ถ้า ขี่ลงน้ำก็เต็มหลัง
เต็มหลังครับ
เต็มหลังเลย
ขึ้นมาเลย
<laughs> เอามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ครับ อ่ะก็เป็นขอบล้อไม่เหมือนกันนะครับ
น่าจะไม่เหมือนกันครับ
นี่ยี่ห้อเดียวกันแหละแต่สีไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่า
หนึ่งจุดสอง
หนึ่งสอง
ครับ
มันมีแต่หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้ามีไหม
ไม่มี
อ๋อสีนี้มีแต่หนึ่งจุดสอง
ครับหนึ่งจุดสี่ก็น่าจะมีครับ
อ๋อ น่าจะมี
ครับ แต่ ถ้าไม่ใช้หนึ่งจุดสองมันจะติดครับมันจะย่นได้ไม่มากเท่าไหร่
อ๋อ มันจะใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ก็ซื้อมาคู่กัน
ครับแปดร้อยห้าสิบ
เนาะ มันก็น่าจะเหลือ
ยังไม่รวมยางครับ
มันมันมันเหลือไหมเหลือคู่หนึ่งไหม หรืออีก คู่คู่ของมันนะมันมีคนซื้อไปยัง น่าจะ
ไม่นะครับ
น่าจะไม่เออ
เพราะเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับ
อ๋อโอเคโอเคนี่นะโชคโชค
ชุก
โชคเป็นของ เอส พี เอ็น เท่าไหร่ครับคู่เท่าไหร่นี่
แปดร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบเฮ้ยมันมีตังแต่งรถว่ะ อ่ะแล้วก็นี่
ดุมย่อ
ครับ
ตัวนี้ ซื้อมาตั้งชุดล้อชุดยางครับ
ครับ
รวมทั้งหมดแต่ยังไม่รวมดุมหน้า
ครับ
แค่ชุดล้อสเตอร์สุ อยู่ประมาณสี่พันเกือบห้าพันครับ
ว้าว สี่พันเกือบห้าพันเลยอะ
ครับ
โอ้โคตรจี๊ดจ๊าดว่ะเฮ้ย สี่พันโอ้เก็บตังค์เองไหมหรือทำงาน
เก็บตังค์เองครับ
เก็บตังค์เอง
ครับ
เฮ้ย เป็นไปได้ครับท่านผู้ชม นะฮะสเตอร์หลังมาดูที่สเตอร์หลังดีกว่านะฮะ
สเตอร์หลังยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ฟันครับ
ยี่สิบสี่ฟัน
ครับ
หน้าละ
ข้างหน้าสิบสี่ครับ
หน้าสิบสี่
ครับ
ก็จี๊ดจ๊าดเลยนะครับผม นี่
อันนี้ก็ซื้อมาคู่ละร้อยครับ
คู่ละร้อย
ครับ
สีชมพูนะครับข้างนั้นสีเขียวไหม ทำไมไม่เอาข้างนั้นสีเขียว เออข้างนี้ต้องใส่สีเขียวนั่นนี่
ครับ
<laughs> มันถึงไม่เหมือนกันนะนี่
สีสีโครงนี้เอาไว้ก่อนครับเพราะจะเอาเครื่องร้อยสิบมาใส่อยู่
อ๋อคือเอาเอาเอาเครื่องร้อยสิบมาใส่ยังไง
เอามาแปลงใส่ครับเอาเครื่องตัวนี้ออกก็คือว่าเอาเครื่องร้อยสิบเข้ามาแทนที่ครับ
อ๋อ
ก็เลยว่า
อ๋อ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 
ยังไม่ทำสี
แต่เอาโครงโครงเดิมใช่ไหม
ครับโครงเดิมโครงเบาๆนี่แหละครับ
เฮ้ยไอเด็กคนนี้จี๊ดจ๊าดว่ะเอาเบาะเบาะของอะไรครับนี่
เบาะของอีกครับ
เอกชุมแพ ใช่ไหมเออเอกชุมแพอ่านถูกแล้วนะครับผม เฮ้ย ก็โก้เหมือนกันนะเนี่ย ก็สั้นๆนะครับ อาร์ ซี ทรงแข่ง เย็ดเค อย่างสวยนะครับ เอ้ยแต่ก็ดีนะน้องมีตังแต่งรถนะ
ครับ
อ่าแต่ยังอันนึงอันนึงที่จะรีวิวนี่นะหน้ากากรีวิวด้วยหน้ากาก
นี่สั่งมาครับ
ครับ
ห้าร้อยเก้าสิบครับ
พุ่นนะ ห้าร้อยเก้าสิบบู แพงนะนี่ สุดยอดสุดยอดมีอะไรไหมใต้เบาะใต้เบาะมีอะไรไหมนี่
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี ใต้เบาะเดิม
มันจะเน่าๆหน่อย
<laughs>
แต่ข้างในปล่อยโล่งครับ
ตัวนี้คืออะไรนี่
ไอ้นี่ตัวที่เติมสองทีครับ
หมอสองทีผสมทางเอา
แต่รอทั้งมีเนียมครับ
รอทางวิเนียมอีก
อันนี้ ครับ นี่ก็ถอดออกหมด น็อต ถังใส่ตัวเดียว
ครับ
ไล่เบา
ไม่เบา
ชุดสายไฟเอาออกหมดครับ
เออ
เหลือแค่สามสี่เส้น
เหลือแค่ไฟเครื่องใช่ไหม
ครับ
ไฟเครื่องไฟกุญแจ เฮ้ยจี๊ดว่ะ เคยเคยวิ่งจับความเร็วไหมมันได้เท่าไหร่
ยังครับยังไม่ได้วิ่งเลย
ยังไม่ได้วิ่งเลย
ครับ
นะครับ ก็อย่าขี่เร็วมากนะอันตรายด้วย
ครับ
มีแค่เบรกหน้า ระวังลูกติดด้วยล่ะ สมทางหน้าหนาเลยล่ะ <laughs> เฮ้ยมาฟังเสียงเลยรถรถรถตัวนี้คงจะไม่เสียงดังใช่ไหม ไม่เสียงดังอาจารย์ไม่ด่าหรอก
ครับ
เอาเอาจัดการเลย ไอ้ตัวเล็ก เอางานว่ะ นี่ เอาเบิร์ดอีกนิดนึง พอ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  อาจารย์ด่าเดี๋ยวอาจารย์ด่า โคตรเท่ว่ะ นี่ นี่คือเงียบแล้วใช่ไหมนี่
ครับ
นี่คือท่อเงียบแล้วใช่ไหม
เงียบ ถ้าเงียบกว่านี้ก็น่าจะ ลูกติด
เอานะครับก็เป็นรถ สไตล์แปลกๆใหม่ๆนะครับถ้าไม่มาตรงนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นนะครับรถสไตล์นี้นะ ก็บอกเลยว่ามัน แปลกนะครับก็ไม่ไม่เคยเห็นนะครับ น้องแปลกไหมน้องว่าแปลกไหม
แปลก
แปลกมีใครทำไหม
ไม่
ไม่มีคันเดียว
คันเดียว ในโลกมั้ง
<laughs> คันเดียวในโลกมั้งน้องว่านะครับ อ่านะครับคลิปนี้ก็ แนวแปลกเออมุมนี้มันสวยนะครับมุมนี้สวยมุมนี้สวยนะครับ อ่ะคลิปนี้ให้น้องฝากว่า ติดตามน้องได้ที่ที่ไหนมี Facebook ไหม
มีครับ
เดี๋ยว Facebook อีกอ่ะเอามาเลย Facebook
เสียว่าวังน้อยครับ
เสียวาวางน้อย
ครับ
เฮ้ยทำไมมัน Facebook เหมือนกันวะ <laughs> เออลูกน้องใช่ไหม
ครับ
อ่ะเสียวาวางน้อยนะครับเข้ามาท้าแข่งน้องได้ลืมถามเครื่องว่าเครื่องเป็น
เครื่อง
เครื่องอะไรลูกอะไรนี่
ลูก แต่ไม่รู้นะว่าเขาเรียกกี่มิล ตัวนี้จะเป็นไซส์ สองร้อยครับ
ใส่สองร้อย
สองร้อยข้อเวียงของ อาร์ ซี ร้อยสิบครับ ก็จะมีพวกแผ่นกดอะไร
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ปกติมัน อาร์ สี่ ร้อยแต่เอา
ครับ
อาร์ สี่ ร้อยสิบมาใส่
ครับข้อเวียงมันก็จะยืด ไปครับ
โอ้ทำหมดหลายหมื่นเหมือนกันนะนี่ ใช่ไหม
ครับ
เออที่พูดมาเนี่ย หมดเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับเนี่ยเด็กอายุสิบสองนะฮะ ดูดิเด็กอายุสิบสองนะครับ
ประมาณเกือบสองหมื่นครับ
เห็นไหม คนทุกคนก็ต่างมีความฝันนะครับความฝันของทุกคนก็ไม่เหมือนกันความชอบด้วยนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับชอบอะไรก็ทำแบบนั้นนะฮะก็เหมือนน้องวาด้วยนะครับนี่เห็นไหม ชอบ อาร์ ซี นะครับแต่ก็เอาเวฟมาใส่นะครับก็แปลกไปอีกนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องวามากๆครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับก็ของแปลกหน่อยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง GOT-JI RACING ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูเพลินๆก็ อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลือกไปที่ทั้งหมดนะฮะเพื่อจะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนที่เราลงคลิปไปนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ยังประมาณนี้ครับ ขอบคุณน้องวามากๆครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ